ก็สิ้นสุดการรอยคอและรอคอยนะครับสำหรับทางด้านของ อาอิน SP กายแท้ที่มา rerun นะครับโอ้โหรอคอยตั้งแต่ปีที่แล้ว ในที่สุดต้นปีนี้ก็มาสักทีนะครับตัวละครตัวนี้เป็นกายแท้ด้วยนะทำให้ความสามารถในการเล่นเนี่ย boost มากของในตู้มีหลายอย่างมากมายเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง อะไรครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับตู้ที่เรารอคอยมานานนะครับโอ้โหมาสักทีกายแท้อาอิน SP นะครับพระวิญญาณพันเกี่ยวย่าทนทาน <laughs> แปลไทยได้ดูบ้านๆมากๆนะครับก็เป็นกายแท้วิญญาณยุทธที่มาให้กับเราได้จับและสัมผัสกันในตอนนี้นะครับก็สำหรับทางด้านของกายแท้อาอินเนี่ยก็เป็นตัวละคร เขาเรียกว่าสายควบคุมที่ดีมากๆในการถือครองพลังจิตใน patch ณปัจจุบันนี้นะครับมีของรางวัลหลากหลายเลยในตู้นะรางวัล step นะครับมี20นะครับ40ส่วนใหญ่ก็ได้ทองนะครับมีกระดูกเสียบปลายจันมีแล้วชิ้นเนี่ย85นะครับอันนี้คือเรียกว่า กระดูกไอตัวอุปกรณ์อาวุธลับที่สุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่ meta ความแรงที่สุดแต่จะไม่แน่ใจว่าไทยเราเอา patch ที่ nerf เข้ามาหรือเปล่าแต่มันมีช่วงที่มันแรงจนแบบแรงสุดๆมากเลยชิ้นเนี้ยแต่เขาก็ nerf มันไปนะครับมันเหมือนจะแรงได้ประมาณไม่เกินอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งแล้วเขาก็ nerf เพราะว่ามันจัดจ้านเกินไปมันสู้พวกตัวละครสาย ATK ที่เป็นสายค้อนของฟิวชั่นหลายชิ้นได้เลยนะครับชิ้นเนี้ยถือว่าดีมากๆใครจะแลกเอาไว้ใช้งานในการลงกิจอะไรต่างๆก็ลองได้เดี๋ยวจารย์ทำวิจัยแล้วก็ทำคลิปลงไปให้เลยกับเรื่องของอาวุธลับนะครับ ก็หลักเลยเนี่ยมันจะทำ damage ศัตรูแล้วก็เพิ่ม damage ทุกครั้งที่มีใยวิญญาณ3ชั้นเนี่ยมันจะได้รับผลลัพธ์จากตัวผลึกวิญญาณมี3แบบด้วยของชิ้นเนี้ยดีมากนะครับคือแบบ อย่างต่ำๆจารย์ว่าให้ส่วนหน่อยคงประมาณ2ดาวแดงบวกเวล40นะครับถ้าใครต้องตีบวกด้วยนะเพราะว่าไม่ตีบวกเนี่ยมัน อาวุธลับมันไม่แรงนะครับ120นะครับมีแหวนคู่อาอินที่เป็นแหวนสาย2นะครับถ้าเปิดจนถึง220จะได้ครบนะครับ6วงก็คือครบพอดีส่วนแหวน4อยู่ที่หมากกระดานที่เราเดินในช่วงปีใหม่นั่นแปลว่าแหวนคู่อาอินมีทั้ง2และ4มาครบใครจะเอาฟิวชั่นไปรวมกับแหวนเฉพาะหรือเปล่าก็ลองชั่งใจกันดูได้นะครับโดยส่วนตัวอาจารย์จะขอคิดก่อนมาว่า จริงๆอะแหวนเนี้ยมันต้องแหวนถ้าเป็นแหวนแบบไม่ใช่แหวนคู่มันใส่กับตัวละครอะไรก็ได้เผื่อโยกไปใส่เทพีหิมะแต่ว่ากว่าเทพีหิมะมาก็นู่นนะครับมีนาเมษานู่นมั้งกว่าเทพีหิมะจะมานะครับ แล้วก็ทำรางวัลทำดาวนะครับ จะมีทางด้านของตัวตั๋วคืนด้วยนะครับ5ใบมีจิตนะครับ แล้วก็เป็นพวกตั๋วมีอันนี้ด้วยอู้อันนี้ดีมากเลย50นะครับเลเวล50ทำไมไม่ให้ผลึกอันเก่านะ ไม่ชอบอันนี้ชอบอันเล็กๆ แล้วก็เป็นจิตปีปิตง เราจะได้ passive ปีปิตงทำงานนะครับ ทางด้านของตัว buff บัญชาองค์การนะครับ อันนี้ damage เพิ่มขึ้นตามค่าพลังจิตด้วยดังนั้น พลังจิตยิ่งสูงขึ้นอาอินถือพลังจิตอยู่ยิ่งดีครับ จริงๆจารย์อยากใส่น้องมากเลยจารย์ว่า damage น่าจะขึ้น แบบทะลุทะลวงกว่าเดิมเยอะมากๆเลยเพราะว่าอันนี้คือจิตอาอินมันเป็นส่วนที่ หวือหวาปาเผามากๆนะครับ แล้วก็ของรางวัลนะครับจะมีทางด้านของกระดูกขาเสี่ยวไปฟิวชั่นนะครับ เมื่อทำตามคำสั่งไปครั้งแรก damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้นถาวร50% 4 ดาวในโหมด PVP นะครับ เมื่อจำนวนฐานฉลามถึง 5 ชั้นนะครับ ขณะที่เสี่ยวไปออกคำสั่งเอฟเฟกติดตัวของศัตรูจะไร้ผล และไม่สามารถใช้ skill ใช้งานได้จนจบ turn ด้วย 5 ดาวนะครับ ทุกครั้งที่ฝั่งเราทำตามคำสั่งที่เป็นตัวปลาสีต่างๆ damage ของสายค้อนนะครับ หรือว่าสายปีกจะเพิ่มขึ้นถาวร 10%สูงสุดที่ 30%แล้วก็ 6 ดาวนะครับ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้หาก speed เริ่มต้นของเสี่ยวไปสูงสุดในสนาม เมื่อเราเรียก 5 ชั้นนะครับ เสี่ยวไปจะออกคำสั่งทั้งหมดทันที 1 ครั้งนะครับ อันนี้ทำให้เราเก็บ stack ไวขึ้นแล้วก็ buff เนี่ยชิ้นนี้ดีมากๆเลยเนี่ย แล้วก็เป็นกระดูกหัวนะครับสำหรับทางด้านของชิ้นอาวุธลับนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้กระสุน1นัด damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้น 5%สูงสุด 100% 4 ดาวนะครับ หลังจากที่ถังซานอาวุธลับเนี่ย บรรจุกระสุน 2 นัดแล้วเนี่ยสายอาวุธลับที่เหลืออยู่พร้อม damage เพิ่มขึ้น 100%เป็นเวลา 2 รอบ 6 ดาวทุกครั้งที่สำนักถังใช้อาวุธลับสายเทคนิค 1 ครั้งนะครับจะ damage เพิ่มขึ้น 300%นะครับ โอ้ดีมากเลยเนี่ยมันเล่นคู่กับเสียอู damage น่าจะดีแล้วเล่นคู่กับอาวุธลับชิ้นเนี้ยน่าจะดีจัดจ้านมากๆแล้วก็กายแท้นะครับ แล้วก็มีอันนี้ที่ up level นะกายแท้เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันได้มั้งหลักๆน่าจะเป็น buff ประเภท passive จากตัว ความสามารถเดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงๆกันดูจะได้เห็นภาพง่ายหน่อยนะครับ การันตีกระดูกเสี่ยวไปฟิวชั่น320นะครับกระดูกเฉพาะเมื่อกี้180จักรพรรดิเงากายแท้ก็นั่นอ่ะ อันนี้100อันนี้ฉันว่าได้นะ180เองอะแล้วก็กายแท้80เสมอนะครับแล้วก็เกี่ยวพันซับซ้อนก็คืออาวุธลับ50โบนัสดวงถ้าหากว่าเรา มีแต้มโชคคือว่าการันตีจากรอบที่แล้วมามันจะได้ลดเหลือ313คือมันเปิดเราจะเปิดถึงแค่220อยู่แล้วล่ะจริงๆใช้ตั๋วธรรมดาแลกได้นะครับมันคือข้อดีของตู้กายแท้ ตั๋วกายแท้สามารถเก็บได้เหมือนตั๋วม่วงนะครับเก็บไว้ใช้ตู้ไหนในอนาคตก็ได้สำหรับคนที่จะใช้งานนะ โอ้ยกดผิดไปโดนตัวพอตอนอัดวิดีโอครับก็เปิดไปแล้วนะครับจารย์เปิดถึง100โดนการันตีกายแท้อื่นไปแล้วนะครับก็ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรน่าลุ้นโดนการันตีแล้วจารย์ก็แลกของจากในนี้ไปหมดแล้วครับนี่ คือจารย์มีเหรียญตั้งต้นอยู่เมื่อกี้ประมาณ1,100ใช่ไหมแล้วก็ได้มาประมาณเปิดตู้เป็น1,200นะครับที่เปิดตู้100อ่ะเท่ากับว่าจารย์จะได้อยู่ประมาณ200ต่อ100ใบ100ใบได้200เหรียญ นะครับ200กว่าเหรียญน่ะเกือบ300อาเตรียมกลมนะครับก็แลกกายแท้อื่นไปครบอาวุธลับก็ยังแลกได้อีกจริงๆเนี่ยถ้านับ ทั้งหมดเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะจริงๆอยากหมดตู้นี้แล้วยังเหลือเหรียญไปจารย์รับเหรียญมาแล้วด้วยจากตัวเปิดรายวัน100ใบนะครับคือเสียดายเลยอาจารย์เปิดไปแล้วแล้วอาจารย์กดเปิดด้วยแล้วแบบ เย็บเพิ่งมาเห็นว่าเอ้ามันกดพอสฉันกดให้มันหยุดพอสไปแล้วนะ อะไรของมันวะแล้วก็นะครับทางด้านของตัวอันนี้อ่ะ คือข้อดีมันแลกบัตรปลุกเสกได้นะครับก็แลกอัตรา1ต่อ1คือตั๋วมันสามารถเก็บไว้ได้เนาะเหมือนเดิมเหมือนพวกตู้ปกติเลยสำหรับคนที่จะซื้อแพ็คนะครับ Stella ก็มีแพ็ครายวันนะครับก็คือ69กับ179เนี่ยที่เป็นแพ็ครายวันอ่ะมัน สามารถเขาเรียกว่าเหมานะครับ235 บาทได้นะทั้งคู่นะครับ69กับ179แต่ว่าเอาตั๋วไปแลกเป็น1ต่อ1เอาก็ได้ถ้าคนมีพอมีตั๋วนะที่เหลือก็มาจัดสรรกันได้ Stella Gold Plus ฝากกันไว้ด้วยนะครับรายวันก็ได้วันละ10ใบในราคา20ใบในราคา 1,300 อ่ะ ถามว่าถูกกว่า ไอ้นั่นไหมถูกกว่านะ ถูกกว่านิดนึงคือตั๋วม่วงถ้าจารย์จำไม่ผิดอะราคา690เพชรได้10ใบคือราคามันพอๆกันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเฉลี่ยยังไงคือจารย์มีตั๋วอยู่ เมื่อกี้จารย์มีตั๋วอยู่ประมาณ800จารย์ก็เลยแลกไป100นะครับก็คือแลกไปเลยสำหรับใช้งานเนี่ย100แล้วมาเปิดเสียดายว่าตัวไม่ได้เห็นจากการเปิดแต่ว่าก็สรุปให้สั้นๆง่ายๆว่ากูเกลือนะครับอ่ะเราไปอัพกายแท้กัน3ไฟลุงขั้นต่ำในการเล่นให้ดูสวยงามนะครับประมาณ3ไฟลุง3ไฟลุงจะใช้อยู่ประมาณ500มั้งครับ แค่ดิ100 100 200 400ครับ อันนี้จารย์เปิดจานแรกเหมือนตัวเองตั้งใจว่าจะ ไอ้นั่นเลยฮะตั้งใจว่าจะเอา5ไฟลุงที่ได้จิตปีปีตรงเลย ตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนได้เลยนะ สงสัยจารย์จะต้องไป5ไฟลุงมั้งตั้งใจอยากได้จิตเหมือนกัน เพราะว่า มันมีรางวัลสเต็ปที่เราได้ของมาด้วยที่เราต้องการนะครับ จิตไออินจันขาด3นะครับได้จากอันนี้1แต่ว่าถ้าจะเอาให้ถึงขั้นอัพได้อะ มัน เรียกว่านะมันต้องไปเปิด เอา เนี่ยครับ5ไฟลุงได้จิตไออินเพิ่มด้วย แล้วก็ใช้จากในนี้เพิ่มเติมนะครับในการเอาไปใช้ คือมันก็ได้ตั๋วคืนจากในนี้แหละแต่มันได้คืนน้อยแต่ว่าประเด็นเนี้ยจารย์ว่าควร3ไฟลุงเพราะว่าอันเนี้ย50ได้เยอะมากนะครับ50เนี่ยคุ้มเลยเราต้องการมากๆเลยในตู้นี้มีทั้งหมด20จานเปิดไป100ใบจะออกแค่2อันอะไม่ออกน้อยมากโคตรอยากได้เลยนะอันเนี้ยไม่มีการันตีด้วยครับอยากได้มาก จะได้เยอะๆอ่ะมันใช้เยอะครับก็จะขึ้น40ได้ นะก็สู้ๆนะครับเฮงๆต้นปี ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของตู้กายแท้อาอินนะก็เขาเรียกว่า เกลือรับต้นปีเลยนะครับ กลิ่นปลาเค็มมาแต่ไกลเลยนะที่เหลือแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้แต่ว่ากระดูกฟิวชั่นเสียไปน่าจะไปไม่ถึงมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเอาแค่กายอินกายแท้5ไฟลุงแต่ถ้าจะทำ5ไฟลุงจริงๆเนี่ย โอกาสที่จะได้ถึงไอเนี่ย เยอะมากแต่ก็ใช้ตั๋วม่วงเอามาช่วยนะครับบวกใช้เพชรซื้อหน่อยละถ้าจะเอานะมันจะได้ไม่กินตั๋วม่วงมากจนเกินไปนะครับก็สามารถเอามาเฉลี่ยน่าจะใช้ได้เราต้องการเปิดอีก5อันเพราะว่ามันต้องได้ทั้งหมดมันถึงจะขึ้น5ไฟลุงนะครับอีก5อันนะครับตอนนี้จานโดนการันตีไปแล้วนะครับการันตี80 85 40 400อ่ะ โอ้400สะโอ้โห เปิดหนักอันนี้เปิด400กว่าเลยนะกว่าจะถึงอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีครับ ถ้ามันดูว่าไม่ไหวก็น่าจะ save ไปนะครับแล้วก็เรา ไม่แน่ใจว่าใส่กายแท้อาอินในรอบนี้ได้ทันหรือเปล่าอุ้ยใส่กายแท้อาอินได้ครับ แต่ว่าประเด็นคือ อย่าเพิ่งรีบกดรับนะครับเพราะว่าสมมติเราทำ5ไฟลุงไปได้แล้วมันจะได้จบๆจะได้ไม่ต้องมาเอาใช้เศษจากที่เป็นศึกวิญญาจารย์นะ แล้วก็ในส่วนอีกหนึ่งส่วนคือฟาร์มรายวันครับ ช่วยได้แต่ว่าไม่ได้เยอะมากอะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า3วันนี้มันจะพอได้100ไหมมันไม่ถึงเอาเนาะ ไม่งั้นมันจะไปเป็นเปลืองเป็นเศษทิ้งๆไว้แล้วมันไม่ได้ใช้อะก็ลองเฉลี่ยกันดูนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกระแทอาอินของเรานะยังไงก็โชคดีเป็นชัยโชคชัยมีวันทุกคนสวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งด้วยเจอกันใน stream นะครับผมยังไงก็โชคดีฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถึงตัวใหม่เติมนี้ไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK02 ประจำช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye ครับ